One, two, three.
พี่เมย์คะ ตะกี้หนูลืมกดอะ <laughs>
คนคอนเทนต์ไง
คงคอนเทนต์ที่ลืมกดมิวเซียมสยามแล้วก็ ลืมไม่ได้ถ่าย ฮ่าฮะ แต่เรามีรูปแล้วแต่เราไม่ได้ถ่าย
ปีหน้าเราจะยังทำหมายถึงว่ายังเป็นธีมไม่นี่อยู่เหรอ
อะไรคะ
เป็นธีมแคมปิ้งอยู่เหรอ
น่าจะคิดใหม่ถ้ามันมีอะไรแบบ
ธีมแบบอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยเลย
ได้อะค่ะแต่เด็กใจอินไหมอะ
พามาสิ
อ๋อเดี๋ยวต้องให้อาจารย์แตงกล่อมเกลาจิตใจเด็ก
ไม่ต้องเชิญแบบกูรูอ่ะคนที่แบบเล่าอะไรที่มันจะแบบ
อ๋อ คนที่ดูเป็นประวัติศาสตร์ขลัง
ใช่หมายถึงว่าเนี่ยเขาก็จะพาแบบพาไปเข้าไปในวัดแล้วก็จะพาไปดูแบบจุดที่มันแบบ ringside อะชี้ให้ดูอะไรเงี้ยไม่ได้ดูกาดๆอะไรเงี้ย
ๆได้ ไทยสไตล์ เฮ้ยหอนาฬิกาน่ารักจัง
ไม่แน่ใจว่ามันแบบอยู่ตรงนี้อยู่แล้วหรือว่าเขาย้ายมาพี่ไม่แน่ใจ
มันดูแบบ
แต่มันน่าจะเป็นของเก่ามันมี ของเก่าของแก่อีก ที่มันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ไม่
มันดูโดดเด่นมากเลย
อันนี้ไม่รู้ว่ามันย้ายมาหรือว่ามันมีอยู่
มันดูใหม่เหมือนเขา
ไม่เขาก็ต้องทาสีใหม่สิโว้ย อันนี้แหละ ของทางต้องเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยมัน ถ้าไม่เปิดให้แบบท่องเที่ยวติดตามท่องเที่ยวได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีการมาบูรณะ
หนูว่ากระเบื้องอันใหม่ค่ะกระเบื้องอันใหม่
นะ มันไปไม่ดีอย่างอรุณน่ะมันเอาของใหม่มาด้วยเออแล้วก็มีของเก่าด้วย
อันนี้ใหม่เลยอ่ะ โหอันนี้คือใหม่เฟี้ยวเลยเนี่ยสีเนี่ย
แล้วก็มีเก่าบ้างใหม่บ้างปะปนแล้วเขาก็ ปูนมันอะไรวะสลาลมไม่ใช่ แล้วมันวังสลาลม
ตชดหรือเปล่าอันนี้ ถ้าเราเดินเดินไปทางนี้หรือเดินทางนี้เนี่ยหนูกำลังจะถามพี่เมย์เลยว่าอันไหนมันจะเร็วกว่ากันแต่อันเนี้ยไม่เจอแดดนะคะ
ถ้า เราจะเดินตรงนี้เราจะเดินตรงนู้น ไปนี้เลย
<laughs> ตรงนั้นน่ะแดดเต็มเต็ม
สู้ไม่สู้ไว้ไปเจอตรงเวิ้งตรงนั้นก็พอ
อ๋อ แต่ก่อนอ่ะเขาไม่ได้กั้นตรงหน้า ไม่ได้กั้นตรงหน้าไอ้อะไรนะสวนสนามหลวงตอนนี้เขากั้นมันก็เลย
กันก็เขาก่อสร้างใต้ดินไง
อ๋อ
เขาทำใต้ดินไง กูไปก่อน
หัว ต้นโพใหญ่มากเลยอะ
ใช่
ต้นโพที่โคตรใหญ่
อยู่มา กี่ร้อยปี
นั่นดิคะ200ไหมรัตนโกสินทร์เนี่ย ขนาดนั้นเลยไหม ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่เท่าที่หนูเคยเห็นเนี่ย
จนรากอากาศมันกลายเป็นรากจริงเต็มไปหมดเลยเนาะ
<chuckles>
ปกติมันจะย้อยๆใช่ไหมเออ
เนี่ยพี่แม่ต้องท่องไหมคะชื่อประตูชื่อป้อมอะไรอ่ะ
ไม่
สมัยหนูว่ามันมีให้ท่องว่า มันเหมือนเป็นกลอนเลยอ่ะชื่อประตูอ่ะ อุ้ยนกอะไร <chuckles> เฮ้ยน่ารักจังเลย นี่นกสวยด้วยนะ
ตอนเย็นคนก็วิ่งเยอะเนี่ย วิ่งรอบเนี้ย วิ่งรอบเนี้ยแล้วก็วิ่งยาวไปจนถึงรอบสนามหลวงแล้วก็วน
อ๋อหนูเห็นบางคนก็มา
รอบใหญ่
City Run นะคะ
เอาจริงๆแค่วิ่งรอบนี้ก็ได้อยู่ ก็วิ่งเป็นชั่วโมงเลยอะ
โหยสีทองมันแสบตามากเลยอะ โอ้อันนี้หนูก็ชอบสีเนี้ยสวยดีสีพีชเหรอ สีครีม
สีอะไรเขาเรียกสีอะไร แซลมอน
ใช่มันออกเป็นส้มแบบสีพีชสี
สีแซลมอน
มีความพาสเทลอ่ะ
อีเรื่องนั้นไงวิกฤตลาฟไง ที่พระราชาแคนดี้อ่ะ
แคนดี้
ไม่ดูเหรอ ที่มัน
ไอ้ที่มันเป็นแบบว่า
มือ
8 บิตเหรอคะ
เออ อีภาคแรกอ่ะที่พระราชาแคนดี้อ่ะที่บอกว่าเอ๊ะนี่มันสีแดงนี่นะ แล้วพระราชาแคนดี้บอกไม่มันคือสีแซลมอน
<laughs> เฮ้ยอันนี้ดู modern น่ะ
เดี๋ยวประกาศมาเรียกว่าสีแดง
มันคืออะไรคะ
ไม่รู้เลย
มีความ modern น่ะ
ได้รางวัลอยู่สมัยนั้น
สมัยนั้น หนูรู้แต่ว่าไอ้ต้นปาล์มข้างหน้าเนี่ยมันเด่นมากเลย
เออ
มันดูแบบ ปาล์มที่แบบ สายหนึ่งไปไหนวะ
สายหนึ่งไปถนนตก
ถนนตกคือที่ไหนคะ
เลยเจริญกรุงไป เลยบางรักเลยเจริญกรุงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
สุดเจริญกรุง
อุ๊ยอันนี้คือแซลมอนนี่คืออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันน่ารักดีนะเนี่ย
เขาเพิ่งมาบูรณะเมื่อไม่ 5-6 ปีได้มั้ง
ใช่ใช่ ปกติมีแต่สีเหลือง
เพราะว่ามันทรุด ใช้เงินในการบูรณะเยอะอย่างเงี้ยแล้วว่ารถเนี่ยรถมันวิ่ง
แซลมอน
ยิ่งรถคันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันมีผลทำให้มันทรุด
อ๋อนี่มีอนุสาวรีย์ด้วยอ่ะ
อันเนี้ยเพิ่งมาตั้งทีหลัง อ่าแต่ตัวอาคารอ่ะจริงๆอ่ะกว่าจะบูรณะได้มันนานมากเพราะว่ามันทรุด
เหมือนมีอนุสาวรีย์อะไรสักอย่าง
พอมันทรุดคือมันเหมือนแบบทั้งผนังโครงสร้างผนังรับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมันมีขอดตรงกลางอ่ะเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ย
อันนี้อนุสาวรีย์อะไรหนูไม่เคยเห็นเลย
น่าจะรอสี่ปะ
รอสี่เหรอคะ
น่าใช่ ไม่ใช่หรอก อยากรู้ก็เดินไปดู
หนูขี้เกียจร้อนอ่ะ
Google
มันคืออนุสาวรีย์อะไรเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึง
ถ้าเราอยากรู้เราก็วิกิพีเดีย
เดี๋ยวเราจะแปะอีกทีนะคะเพราะเราตอนนี้ไม่รู้
เรามั่วมาก
มีความเป็นสถาปัตยกรรมยุคไหนคะอันนี้
ไม่รู้ค่ะ
ดูแต่ดูเป็น Rococo ไหมคะแบบเนี้ย ดูแบบ
ไม่น่าจะล็อกโกโก้นะ
คลาสสิกคลาสสิกอะ
เขาน่าจะดูนีโอนะคลาสสิกเลย
นีโอ แต่มันมีอะไรย้วยๆข้างหน้าเต็มเลยเขาเรียกว่าที่มันเป็น แบบเนี้ย
เอาไว้ทำอะไรวะ
พอทาสีแล้วทุกอย่างดูแบบ มันดูแบบสวยมากเลยอะมีสีแบบ โอ้นี่508 ก็มาทางนี้
เฮ้ย เอารูปจริงมาแปะเลยเหรอ
อ๋อลูกผู้พันเซนเดอร์เหรอคะ
เออ ไหนท่องท่องสิ บอกว่ามันคล้องจองกันอะท่องดิ
หนูไม่รู้ชื่อป้อมรู้แต่ประตูค่ะ
ประตูดิ
สวัสดีรักษาอะไรอะเทวาภิรมย์อุดมสุดารักษ์
เออใช่จริง
อะไรอีกอะ หนู
มันคือมันคล้องจองกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาตั้งเหมือนเป็นกรนะคะ เหมือนตอนนั้นมันเป็นหนังสือวันเด็กอะพี่เมย์จำได้ปะเวลาวันเด็กอะมันจะมีหนังสือเล่มละ10 บาทอะ ออก วันเด็กตลอดแล้วมันก็จะมีข้อมูลอะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนหนูชอบหนังสือวันเด็กมากเลยอะ พี่เมย์ทันหนังสือไอ้นี่ไหม หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ Student Weekly อะ
ทันเด้
อ้าวจริงเหรอคะ แล้วโรงเรียนบังตอนแรกโรงเรียนบังคับซื้อ
ทันวะ โรงเรียนบังคับซื้อแล้วก็ให้บังคับให้เขียนจดหมายหาไอ้ที่อยู่แลกกันด้วย
เป็นเฟซเหรอคะแล้วจะได้ขึ้น
เออต้องแบบว่าเขียนแบบต้องเขียนจดหมายแต่มันจะมีที่อยู่ของอีเด็ก
ฮัลโหล
ก็ต้องแบบเขียนแล้วรอ
แล้วพี่เมย์เขียนถึงใครอ่ะ
จำไม่ได้มันต้องให้สักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยทั้งห้องก็แบบเขียนแรกแล้วรอเขาตอบกลับมาแล้วก็เอามาส่งครู ไม่ยาก ลอก pattern เพื่อนไป
Hello my name is
เอออะไรอย่างเงี้ยเออใช่อยู่โรงเรียนอะไร
I'm study in จุดจุดจุด อ่านได้ไหมคะเนี่ยทำไมมันดู
พี่เห็นมีคนผ่าน
นะคะ
พี่เห็นมีคนเดินผ่านเมื่อเช้า
เราควรทำยังไงกับ ตรงนี้มันดูเงียบจังอะเขาให้เราเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เพราะมันก่อสร้างไงไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อ๋อ หรือเราเลาะจากสวน หลวงสนามหลวงไป อ๋อนี่คือรถไฟใต้ดินเหรอคะ
ได้เขาเนี่ยเขาบอกเขียนเข้าไปแล้ว
อุ้ย
มันไม่ใช่รถไฟใต้ดินเน้น
อะ คะ
ไม่เห็นแบบเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อไม่เคยเห็นแบบใช่ป่ะ มันเป็นทางเขาจะทำเป็นแบบทางเชื่อมใต้ดินทำเป็นเหมือน community
อ๋อ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาวัดพระแก้ว
อ๋อประตูแบบ
เนี่ยมีเด็กเดินผ่านแล้ว
โอเค
คือประเด็นก็คือนั่นแหละเขาก็หมั่น คนอื่นเขาก็หมั่นกันอยู่แบบเออ เขาก็ทำ research ให้กับ นะ
เฮ้ยพี่เมย์ได้รูปจากสวนวัดพระแก้วพอดีเลย
ธุรกิจของเขา
หนูชอบกล้อง GoPro ตรงที่มันกว้างดี ตอนกลางคืนก็สวยอะ
ยังไม่เคยไปนั่นเลยนะ
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์อันเนี้ยยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน
หนูชอบสีแดงอุ้ยมันมีให้มีธีมสีเยอะมากเลยอะถ้ามาเที่ยวตรงนี้มีแซลมอนสี
แกจะเรียกสีแซลมอน
เหลืองสีแดง
<laughs> อันนี้ฉันตั้งเอง ฉันเอามาจากการ์ตูน
มัน มันเก็ต
พระราชาแคนดี้บอกว่ามันไม่ใช่สีส้มสีแสดหรือว่าสีแดง มันคือสีแซลมอน
แซลมอน เนี่ยค่ะมณีนพรัตน์สวัสดิสุภาเทวาภิรมย์อุดมสุดารัตน์
เฮ้ย ของได้
ก็หนังสือวันเด็กอะค่ะ
แสดงว่าแกต้องชอบอันนี้แต่ฉันจำ
ไม่ได้ชอบแต่เหมือนมันออกข้อสอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันเข้าไปศิลปากรได้เหรอคะทางนี้มันดูตันๆอืม เนี่ยตรงนี้เขา
แบบ
ไปท่าช้างนี่หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยน้องก็
โอ้โหน้องทำ
ใช่หนูคิดแล้วว่าที่จตุจักรจำมันเก่งมากเลย โอ้เขียวแบบสวยงามมากเลยตอนนี้ จะมีใครเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นไหมคะเนี่ย
ก่อนนั่นนะไถอยู่เห็นไหมล่ะ
อ๋อดูก็ว่าอยู่เนี่ยมันน่าเล่น
ไม่น่าจะพลาด
เล่นสเก็ต
เพราะตอนนี้มันฮิตจะตาย
ใช่น่าเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
คือแบบ
เงียบสุดอ่ะ
มันขังไว้อะโดยไม่ทำประชาอะไรทั้งนั้นแล้วเขาบอกว่าทำ
อุ้ย อะไรเนี่ยห้องน้ำ เห็นห้องน้ำแวบ
เขาบอกว่า เอ็มเข้าไปดูในเว็บได้เลยมันจะมีสีนี้อ่ะฉันดู
ๆห้องน้ำก็ไม่ work แล้วอ่ะ
ข้างใต้อย่างนี้จะเป็นใต้ดิน
อ๋อ
ทั้งตรงสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ตรงสามเหลี่ยมไอ้ตรงข้างหน้าน่ะเห็นปะไอ้ที่ทำที่กั้นนั่นคือจะมีทางเดินลอดใต้ดินเขาบอกว่านั่นเนี่ยนั่นก็มันจะทำเป็น
อ๋อ อ๋อ
community ใต้ดินตอนนี้ใต้ดินน่ะมันมีการทำนู่นนี่นี่นั่นเห็นปะอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ใช่รถไฟฟ้าเหรอคะ
มันไม่ใช่รถไฟฟ้ามันคือเดินข้ามไปวัดพระแก้วเดินข้ามมาศิลปากรเดินมานี่เขาบอกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินข้ามถนนตรงนี้อันตราย ถนนกว้างกี่เมตรอันตราย
<chuckles>
กับการที่บอกว่างั้นทำสะพานลอยไม่ได้มันไม่มี solution การทำสะพานลอยอยู่แล้วปะ
แต่หนูไม่ชอบคนทำติดห้องน้ำเลยน่ากลัวสุดอ่ะ
มันไม่มีคือมันทำสะพานลอยไม่ได้อยู่แล้วปะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยป้องกันอันตรายให้นักท่องเที่ยวคือเราขุดอุโมงค์ใต้ดินทำกันดีกว่า ประเด็นก็คืออุโมงค์ใต้ดินน่ะแค่ถนนกี่เมตรเองมันแบบมหาศาลขนาดนั้นเหรอ
โห ขาวโอโม่แต่ไกลเลยอ่ะ
ใช่ไงและไอ้ที่เห็นไม่เข้ากันเหลี่ยมๆนั่นคือตัวอาคารเก่าก็คือ touching กันแบบไม่ touching
อ้าวน้องงอนเลยอย่างนั้น
เพราะว่าออเดอร์ตรงข้างหน้ามันเป็นหลัก6ประการของคณะราษฎรคือจริงๆก็ว่าคือไม่งั้นทุบไปแล้วประเด็นคือไม่งั้นทุบไปแล้วทุบหมดแล้วด้วยอันนี้เขา ทุกคนออกมาเรียกร้องนู่นนี่ไงก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ทุบทั้งหมดเราก็แค่ทุบทำตัวอันนี้ใหม่
ก็เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าด้านหน้าปราสาทตรงนั้นน่ะเหลือไว้ไงอาคารเก่าอ่ะก็เก็บไว้ไง
ไม่เข้ากับเพื่อนด้วยอ่ะ
แล้วนั่นไง ประเด็นก็คือ
เหงาเลยอ่ะ น้องเหงา
ประเพณีนิยม
เฮ้ยหนูชอบสีนี้มากเลยตอนเขาทาใหม่ๆอ่ะ หนูกินเลยสี
ยังไม่เคยเข้าไปเลยอ่ะเขาบอกเขาฟรีอ่ะ
นะคะ สีแดงแดงแบบ เลือดนก เมื่อก่อนมันต้องมีจุดคัดกรองเหรอคะทำไมมัน
มานี่มานี่
อ้าวแล้วเราไปทางนี้ไม่ได้เหรอคะ
เราขี้เกียจไปต่อเที่ยวไงเรามานี่
อ๋อใช่มันเหม็น
ไม่เขาไม่ค่อยเหม็นแล้วแหละเขาทำใหม่
อ๋อ
เราก็เดินนี่ มีคนเดินนำหน้าเราแล้วก็เดิน
กลายเป็นถนนคนเดินไปแล้วอ่ะ
มันทำก่อสร้างไงเนี่ยรถก็คือรถไฟมันปกติรถเมล์มันวนรอบใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่ ต้นโพว่ารู้จักขึ้นเนาะ
Google มันมีแบบว่าถ่ายรูปแล้วปุ๊บ บอกได้ไหมว่าคืออะไรอ่ะมี
มีค่ะ มีเหมือนถ่ายรูปภาพแล้วมันจะมี AI อไออ่ะ
ใช่ไหมว่าแบบ
จับว่า
ประมวลว่าใกล้เคียงคือที่ไหน ยังไม่เคยเข้าไปเลยเนี่ยเขาอุตส่าห์ทำใหม่
ไม่เคยเหมือนกันนี่ไงทางเข้านี้ป่ะคะ
น่าจะเข้าฟรีอยู่นะตอนนั้นน่ะถึงขนาดเดินผ่านอ่ะอยู่วันนั้นเดินผ่านเขาบอกว่า น้อง เข้าไปดูไหม บอกว่า
โหมีเชิญชวน
เออมีเชิญชวนบอกว่าเข้าฟรีเข้าได้
มีเทศกาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยค่ะ ตึกถาวร
พุธถึงวันอาทิตย์ 3 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ไหน
จริงอยากดู
ธงช้าง
แสดงข้างในเหมือนกัน
9:30ถึง 4 โมงปิดแล้วดิคะ
อ่า ถาวรวัตถุก็น่าจะมีแสดงตลอดแต่ว่า
มีหนังสือขายด้วย
คนเดินอย่างเงี้ย เอาไง จะเข้าธรรมศาสตร์หรือว่าจะเดินตรงไป
เดินตรงไปก็ได้นะคะ
เพื่อคอนเทนต์ต้องไปฝั่งนู้น หนึ่งสาม
หนูอยากมีสัก10 มือจะได้ตัดได้เร็วๆ
แค่นี้สร้างใหม่ ลืมให้ตังแตงค่าฟิล์ม
ตังซื้อพิมพ์มาให้อะค่ะ
ฝากแตงซื้อ
หัวตั้งถ่ายอะไรก็สวยอะส่งรูปมาให้หนูอะ
เออ อ่ะ เป็นคนแบบคอนโทรดีอ่ะ
บิลกิน อะไร Bad boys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  กิน Bad boys แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัวเองให้นิ่งฉันยิ่งหลอน ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่เคยออก ไม่ต้องขายไม่ทนแทน ฉันรู้ว่าฉันน่ะเห็นกับตัวทุกที ฉันรู้ฉันห่วงเธอมากเกินไปแล้วมันไม่ดีแต่ฉันกำลังจัดการอารมณ์ที่มีแต่ว่าเช่นนั้นก็หล่อเกินไม่ได้จะห้ามฉันเลยมาทำดนตรีฉันรู้พวกเธอมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ฉันกังวลตลอดทุกวินาที จากฉันไปหน่อยละกันสัญชาตญาณทุกวันกังวลทั้งวันมันทำให้ฉันต้องย้อนกลับไปเป็นฉันแบบซีเลยจ้าฉันเป็นบ้าจริงกันไม่เป็นท่าเวลาได้คุยกันมันออร์แกนิกเล่น35เลยทำให้ฉันเป็นบ้าตอนนี้แค่ตาพระเพราะเธอมาเตะขาเหมือนฟอร์จูเนอร์กับไฟหน้าคือว่าฉันแค่กังวลไม่อยากฟังคำขู่แต่ฉันเป็นรถที่วิ่งตอนนี้ฉันพังถึงกันชนฉันรู้ฉันควรปลงฉันควรจะเย็นลงฉันควรจะคิดตรงแต่ว่าตอนนี้ฉันคิดไม่ออก คิดฉันคิดฉันคิดไม่เคยออก ยิ่งฉันคิดฉันคิดฉันคิดฉันยิ่งท้อ แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัวเองให้นิ่งฉันยิ่งหลอน ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่เคยออก มาหน่อยครับหน่อย ตั้งแบดบอยช่วงนี้เศร้าเลยกินน้อยตั้งแบดบอยช่วงนี้เศร้าเพลงเลยย้อยตั้งแบดบอยทุกที่เก่าๆมาออดช้อยนั่นก็งงนี่ก็งงรู้ว่านี่ตั้งแซดบอย ฉันขอเวลาไม่นานอีกแป๊บเดียวจะจิตดีทำเพลงเป็นการบำบัดถึงฉันจะร้องแบบผิดคีย์อยากอยู่กับเธอจริงๆอยากอยู่อย่างน้อยอีก10 ปีหัวฉันร้อนแบบไมโครเวฟติ้งจบไม่ได้หัวร้อนแบบผักชีทำจริงไม่โรยหน้าแบบผักชีฉันแค่ต้องตกตะกอนอีกแป๊บหนึ่งแบบบันเดย์เวลา